สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆที่พูดถึงวิธีการคำนวณ Earnings per share นะครับช่วงที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะบังเอิญหรือเปล่านะแต่ว่ามีคนที่ถามเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณ Earnings per share เนี่ยหลายคนต่อกันแล้วส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือพอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเขาพบว่าสิ่งที่คำนวณออกมาได้ไม่ตรงกับบนเว็บหรือไม่ตรงกับรายงานประจำปีของบริษัทนะครับเขาก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันคำนวณออกมาแล้วมันได้เลขไม่ตรงล่ะทีนี้สาเหตุที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ยถ้าไม่นับกรณีเคสพวกคำนวณเลขผิดนะหลักๆแล้วเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณคำนวณเนี่ยคุณจะใช้ตัวกำไรตั้งหารด้วยจำนวนหุ้นณปัจจุบันในขณะที่ถ้ามันเป็นตัวงบการเงินหรือว่าหลักๆแล้วก็คือบนเว็บไซต์มันก็มาจากงบการเงินนี่แหละนะครับวิธีการแบบ ที่เป็นทางการนะเขาจะใช้ กำไรตั้งหารด้วยจำนวนหุ้นเฉลี่ยในระหว่างปีนั้น หมายความว่าถ้าเกิดว่าพอดีในปีนั้นมันไม่ได้มีการออกหุ้นเพิ่มจำนวนหุ้นเท่าเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรไงเลขเฉลี่ยระหว่างปีกับเลขปลายปีมันก็จะเป็นอันเดียวกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันดันเป็นบริษัทที่พอดีในปีที่เราคำนวณ earning per share เนี่ยมันเป็นปีที่เขาออกหุ้นเพิ่มพอดีเพิ่มทุนพอดีหรือ IPO พอดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้จำนวนหุ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาจะใช้เฉลี่ยหลักๆก็คือเอาหัวกับท้ายบวกกันแล้วก็หาร2ว่าเฉลี่ยในปีนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นมันคือเท่าไหร่และดังนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นเฉลี่ยกับจำนวนหุ้นณปัจจุบันหรือจำนวนหุ้นปลายปีเนี่ยมันก็จะเป็นเลขที่ไม่เหมือนกันบางทีมันต่างกันเยอะพอคำนวณ earning per share เลขมันก็เลยออกมาไม่เหมือนครับ ทีนี้เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเอาเคสของกรณีหุ้น STGT ซึ่งตัวนี้มันคือหุ้นที่มันมีคนถามเราบน YouTube แล้วกันโอเคก่อนอื่นก็เปิดไปที่เว็บเซตก่อน แล้วก็ไปดูไอ้ตัวหุ้น STGT ที่ว่านี่ ไปดูว่า earning per share มันคือเท่าไหร่นะครับโอเค ศรีตรังโกลฟส์ ฮะเนี่ยครับ earning per share เนี่ยถ้าดูบนเว็บเนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่า 5.94 ถูกไหมทีนี้ประเด็นที่คนมีความสงสัยก็คือว่าพอเขาคำนวณเองแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เลขนี้เขาบอกว่าอย่างนี้สิ่งที่ทำก็คือเขาเอากำไรสุทธินะครับตั้ง 14,400 นี่คือล้านบาทนะครับเราตั้งก่อนเดี๋ยวผมใส่เครื่องคิดเลขนะ ก็อันนี้คือ 14,400 ล้านนะครับหารด้วยจำนวนหุ้นถูกไหมจำนวนหุ้นเรามาดูก่อน จำนวนหุ้นนะครับก็คือทุนที่ออกชำระแล้วหัก หุ้นซื้อคืนซึ่งอันนี้มันคือเท่ากันพอดีโอเคอันนี้แหละนะครับก็คือมันมีอยู่ 2,857,560,000 หุ้นแล้วก็เอาเป็นว่าเราตีคร่าวๆแล้วกันก็คือ 2,857 ล้านหุ้นอันนี้นะถูกไหมตั้งนะครับแล้วก็หารด้วยเลขนี้ออกมาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นกำไรต่อหุ้นถูกปะมันอาจจะแบบไม่ตรงนิดหน่อยตรงเศษๆตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะใกล้เคียง แต่พอกดออกมาปุ๊บเนี่ยมันได้แค่ 5.04 บาทต่อหุ้นเท่านั้นเอง ซึ่งมันพอดีมันต่างกันกับ เลขนี้เยอะเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับ ต่างกับ 5.94 เยอะ คนก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมคำนวณออกมาแล้วเลขมันไม่ตรง อันนี้ผมดาวน์โหลดตัวงบการเงินของศรีตรังโกลฟส์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแสดงวิธีการคำนวณในตัว earning per share ว่ามันมายังไง ก็ก่อนอื่นเลยก็เอาตัว earnings ก่อนนะครับ earnings ก็คือตัว 5.94 นี่คือที่มันคำนวณได้ถูกไหมโอเค เดี๋ยวเราดู earning ก่อนอ่ะ อันนี้นะครับ กำไรขาดทุนส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทคือเลขนี้ เลขใส่เครื่องคิดเลขสิ โอเค แล้วก็เราก็ copy เลขนี้ ใส่ Excel คำนวณอ่ะเราสร้างอันใหม่นะครับ โอเค นี่คือ earning นะ ยังไม่ใช่ per share นะ แล้วก็จำนวนหุ้น จำนวนหุ้นก็อยู่ใน balance sheet อ่ะ เนี่ยครับ ทุนออกจำหน่ายและชำระเต็มมูลค่าแล้วโอเคปะนะครับ มันก็จะสังเกตว่าปี 63 คือเลขนี้นะ เนี่ย 2,857 ล้านหุ้น ส่วนนี้มันเป็น 990 ล้านหุ้น นะครับ แต่มูลค่าหุ้นเนี่ยมันพาไม่เหมือนกันนะ คือมันอันนี้มันเป็นพา 0.5 อันนี้มันพา 1 นะครับ วิธีการก็คือเราต้องแปลงหน่วยให้มันเป็นพาเดียวกันก่อน เพราะอย่างนี้มันก็จะเฉลี่ยไม่ได้นึกออกปะเหมือนมันเป็นคนละอันกันอะมันคนละหน่วยกันนะครับ โอเค เราก็ต้องแปลงเป็นพา 0.5 ก่อน ซึ่ง ถ้าเกิดจำนวนหุ้นเท่านี้เปลี่ยนไปเป็นพา 0.5 มันก็คือจำนวนหุ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 เท่านะครับนึกออกไหมโอเคเราก็ทำการคำนวณคูณ 2 ออกมาเป็น อันนี้คือตัวเลขที่แปลงหน่วยนะครับ อันนี้คือหุ้นตอนแบบ ต้นปีโอเคป่ะปลายปี 62 นะครับ ที่มีการแปลงหน่วยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวนะ จดไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันครับอันนี้คือ จำนวนหุ้น number of share นะ โอเค แล้วเราก็เอาจำนวนหุ้นที่ เป็นตอนปลายปี 63โอเคอันนี้คือเหมือนกับเพิ่มทุนอะไรสักอย่างแล้วเปลี่ยนพาแล้วเรียบร้อยหน่วยเป็นหน่วยเดียวกัน แล้วก็ copy มาตรงๆใช่ป่ะ ส่วนเลขนี้ที่เราต้องการก็คือค่าเฉลี่ยของระหว่าง2อันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เอา ไอ้นี่ เดี๋ยวนะใส่วงเล็บ บวกเลขนี้ให้เรียบร้อยถูกไหมครับปิดวงเล็บแล้วก็หาร2ซะ ก็จะได้อันนี้คือจำนวนหุ้นเฉลี่ยในระหว่างปีนะครับทีนี้ earning per share ก็คือ เลขนี้หารเลขนี้โอเคนะ กำไรตั้งหารจำนวนหุ้น เนี่ยครับที่มามันอาจจะมีความแตกต่างนิดหน่อยมันไม่ออกมา 5.94 เป๊ะๆนะครับจริงๆผมตอนแรกผมทำเนี่ยผมก็มีงงๆเหมือนกันนะแต่ว่าดูเหมือนว่าวิธีการถัวเฉลี่ย number of share เขาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกับเรานิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาอาจจะเฉลี่ยด้วยวิธีอื่นอาจจะไม่ใช่บวกกันหาร2ตรงๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จะสังเกตว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมา ใกล้เคียงกับ 5.94 มากๆ เห็นเนาะนี่คือวิธีการเนาะ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ